สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถซีดานสุดหรูรถครอบครัวแบบ เอ็ม พี วี รถกระบะขาลุยหรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุด เราจะพาคุณไปรู้จักทุกคันแบบละเอียดทุกมุมมอง หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์และอยากรู้ก่อนใครว่ารถรุ่นใหม่ๆมีอะไรน่าสนใจอย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับโลกยนตรกรรมสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Honda ที่ถูกยกระดับขึ้นใหม่ทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีนั่นก็คือ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอย Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นรถ SUV ที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านการใช้งาน ความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยตัวรถภายนอกได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังดูเฉียบคมเสริมความรู้สึกแข็งแกร่งและทรงพลัง กระจังหน้าถูกขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นพร้อมแถบโครเมียมขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าได้อย่างลงตัว โคมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์บางเฉียบพร้อมระบบปรับไฟอัตโนมัติตามทิศทางการเลี้ยว ระบบไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ดี อาร์ แอล ที่ถูกออกแบบมาให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าเน้นเส้นนูนตรงกลางให้ความรู้สึกบึกบึน ส่วนกันชนหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้รับกับสเกตล่างที่ออกแบบเป็นทรงปีกสองชั้น เพิ่มความดุดันให้กับรถอย่างชัดเจน ล้อแม็กขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยลวดลายล้อใหม่ที่เน้นความหรูหราผสมความสปอร์ตในแบบฉบับของ Honda ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับด้านข้างของตัวรถได้อย่างลงตัว มุมมองด้านหลังของตัวรถก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ไฟท้ายแบบเลดถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและมีความล้ำสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงลักษณะรูปตัว L คว่ำอันเป็นเอกลักษณ์ของ CR-V แต่ถูกขยายให้ยาวขึ้นเพื่อเพิ่มความรู้สึกกว้างและมั่นคง ขอบโครเมียมเชื่อมระหว่างไฟท้ายซ้ายขวา เพิ่มความต่อเนื่องให้กับดีไซน์ ด้านล่างของกันชนหลังมีแผ่นกันกระแทกตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินเมทัลลิกที่ดูพรีเมียมและให้ความรู้สึกทนทาน ท่อไอเสียซ่อนอยู่ด้านล่างเพื่อความเรียบร้อยและกลมกลืนกับดีไซน์โดยรวม เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบถ้วน วัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารถูกคัดสรรอย่างประณีต มีการใช้หนังแท้ในส่วนของเบาะนั่งและวัสดุซอฟต์ทัชบริเวณแผงประตูและแดชบอร์ด พวงมาลัยทรงใหม่แบบ สาม ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็ว อัตราการใช้พลังงานระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบนำทาง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วติดตั้งอยู่กึ่งกลางแดชบอร์ด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการเชื่อมต่อบลูทูธและพอร์ต ยู เอส บี มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ที่มาพร้อมลำโพง สิบสอง ตัวให้เสียงที่คมชัดในทุกย่านความถี่ ภายในห้องโดยสารยังเงียบเป็นพิเศษด้วยระบบดูดซับเสียงหลายชั้นและการซีลรอยต่อต่างๆอย่างพิถีพิถัน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ เบาะนั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวาง พนักพิงเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เพื่อความสบายยิ่งขึ้น พร้อมที่พักแขนตรงกลางและช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่ขึ้น และสามารถพับเบาะแถวหลังแบบแยกพับ หกสิบต่อสี่สิบ ได้อย่างสะดวก ด้านสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ได้รับการจูนใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดียิ่งขึ้น และยังมีรุ่น Hybrid E เอช อี วี ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ Full Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด ระบบขับเคลื่อนของรุ่นไฮบริดสามารถเลือกได้ทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถส่งแรงขับไปยังล้อหลังอัตโนมัติเมื่อตรวจจับว่าล้อหน้าเริ่มสูญเสียการยึดเกาะ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ที่ได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลแต่ยังยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือบนทางหลวงยาวไกล หนึ่งในจุดแข็งของ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ก็คือระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง อาทิระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบอ่านป้ายจราจรอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านขณะถอยหลัง และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายดาย เทคโนโลยีภายในยังมีระบบ Honda Connect ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆของรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นระดับน้ำมันการล็อกรถสถานะประตูการสั่งสตาร์ทรถล่วงหน้าการตั้งค่าระบบปรับอากาศและการค้นหารถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ระบบนี้ช่วยให้การดูแลรถกลายเป็นเรื่องง่ายและทันสมัยมากขึ้น สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน และประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทในรุ่นไฮบริดตัวท็อป ซึ่งเมื่อพิจารณาถึงอุปกรณ์มาตรฐาน เทคโนโลยีต่างๆ สมรรถนะระบบความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ให้มาครบครันแบบนี้ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและน่าสนใจมากในตลาด SUV ขนาดกลาง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถ SUV ที่ออกแบบมาเพื่อคนยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสวยงาม เทคโนโลยีความประหยัดสมรรถนะและความปลอดภัยในคันเดียวเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือคนที่ชื่นชอบการเดินทางไกล รถรุ่นนี้สามารถรองรับทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นขับไปทำงานส่งลูกไปโรงเรียนหรือขับออกต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาว หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบจบทุกด้าน Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง และถ้าคุณชอบข้อมูลเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคแต่ละรุ่น สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทางช่อง New Car Info จะคอยมาตอบคำถามให้แบบเต็มที่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Info เพื่อไม่พลาดรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทุกมุมโลกครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ